อ้าว เราสี่ทีมตรงนี้ค่ะ ทีมใหญ่ๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดับเบิลยู เอ เอ็ม เอช ชลบุรี MiTH และ Purple Mood ค่ะ comeback กลับมาตรงนี้หรือเปล่าเจคอบไปได้ทางของเจ้าแมนไปค่ะ ดักแมนตัดจ็อบแจ๊บต่อเนื่อง เอ็ม เอช ชลบุรีเหลือคนเดียวค่ะซีโร่เนี่ยยังไม่ถึงแต่ลูกนี้มานี่ไงมาค่ะ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในโดดที่ สามสิบสาม จาก ห้าสิบ โดดทั้งหมดนะคะ ของรายการของเรานะ PUBG Thailand Open Winter สองพันยี่สิบสอง Road to พี ซี เอส เจ็ด เอ แพค ค่ะ การแข่งขันเพื่อชิง สอง สล็อตนะคะ ไปสมทบกับอีก สาม ทีมที่รออยู่ก่อนแล้วนะคะ ในรายการของ พี ซี เอส เจ็ด นั่นเอง
ใช่แล้วครับผม อ่ะไลน์เครื่องบินครับบินจากด้านล่างครับลอสไฮกอสครับ จบด้านบนครับ ตอเร่อาฮุมาด้านะครับ นี่ไงขวาล่างเห็นไหมพี่น้ำ The Last Battle to พี ซี เอส เจ็ด
อืม
เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปถึง พี ซี เอส เจ็ด อ่า พี ซี เอส เจ็ด
ใช่
หรือว่า พับจี Continental Series เจ็ด นะครับ
ใช่แล้วเอเชียแปซิฟิกด้วยนะ
อืม
อ่าสำหรับ
ใช่ครับ Asia Pacific
รอบนี้ ก็เป็น พี ซี เอส สุดท้ายของปีนี้แล้วด้วย
โอ้ใจหายเหมือนกันนะเขาเรียกว่าซีรีส์ที่ยาวนานที่สุดสำหรับในของการแข่งขันของ
อืม ใช่ค่ะ
พับจี นะ
ใช่ค่ะ
เออ ซีรีส์มาแบบต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะคะ คือตั้งแต่แข่งมาเนี่ย มีทีมที่ได้ double chicken ในวันเดียวนะคะ ทั้งหมดเนี่ย หก ทีมแล้ว ล่าสุดก็คือ Magic Esport เลย ขณะที่ Triple เองก็มีแล้วนะ ทำแต้มได้เยอะสุดเลย ตอนนั้นก็คือ E Arena ที่เคยเก็บ สาม ไก่ใน หนึ่งวัน
อืม วงไหนดีกว่า วงล่าง
วันนี้เขาไม่กินน้ำเลยนะ น้ำให้บนสุดไปเลยไป
นะ
หนีน้ำ
ข้างบนมีโอเอซิสไง
อืม <laughs> โอ้โห
น้ำเล็กๆ น้ำน้อยๆ
งั้นก็ทั่วแมปอะ
<laughs>
อ่ะ รอดูวงกันนะคะ ในส่วนของเฟสแรกค่ะ แต่ว่า โอ้โห ลายเครื่องบินแบบนี้แต่ละคนไปบ้านเกิดเมืองนอนกันเยอะเลย เออารีนาก็อยู่จุดประจำของเขาแล้วนี่ไง ไม่มีน้ำเลยสักหยดเดียวนะคะ อยู่ตรงกลางๆ คือทางของ เอ็ม เอช ชลบุรีค่ะ
จับ
แล้วก็มี ออบิท ด้วยนะคะ Attack All Around ค่ะ สวยๆกันไป
แหมวงแบบนี้ก็คาดเดายากแม่ตะแคงข้างนี่ไงขับเคลื่อนด้วยประตูฮะเขาบอกไว้เออร์ซ่าพาลุยบอก
อุ้ย <laughs> เออ แต่ปกติเห็นเป็นขับเคลื่อนด้วยหลังคานะอันนี้คือด้วยประตู
เออ ครับผม เออเขาเรียกว่ารุ่นสไลด์เอานะครับตรงนี้อัปเดตไปที่ด้านขวานี่ผม เอฟ ดับเบิลยู Esport ครับเกมนี้กลางวงนะครับมี Purple Mood ด้วยนะครับ High Ground Lost Leones ครับแล้วก็บ้านของสอสมพงษ์ถือว่าโอเคอยู่นะบริเวณกลางกลางทุ่งนะครับ
อืม
ด้านขวาเนี่ยผมว่ากระจุกกันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า line move ส่วนใหญ่จะเลี่ยงซ้ายกับขวามากกว่าตรงกลางลาเบนิต้าคนไม่ค่อยเข้าไปเล่นฮะ
เออ
MiTH E Arena แต่ว่า E Arena เขาอยู่ในวงแล้วนะครับ MiTH ต้องขยับเคลื่อนตัวเข้าวงให้ได้ก่อนเลยครับ
อืม แล้วเหมือนจะขยับไปทาง Purple Mood นะน่ะ
อืม
อื้อหือ
จะไหลออกซ้ายหรือจะพุ่งกลางพุ่งกลางลำบากครับเพราะว่าบ้านกลางทุ่งอ่าบ้านกลางทุ่งเนี่ยมีทีมอยู่แล้วนะครับหนึ่งทีม
ค่ะ เหมือนจะเป็น เอฟ ดับเบิลยู นะ ดูไกลๆ
อืม สีโทนส้มๆแสดๆนะเออ
ใช่ เออ เดาจากสีไว้ก่อนนะคะตรงนี้
ครับ
แล้ว Attack All Round ก็ไม่ไกลเหมือนกันค่ะ สองคนที่เหลืออยู่นะคะ ใจเย็นๆ ไอ โอ ค่ะ เคลื่อนที่เข้ามาเมื่อกี้หลังจากปิดไฟทางของวอลทัสมาได้ แล้วมาเจอกับทางของสอสมพงษ์เปิดมาด้วย grenade ค่ะ เมื่อกี้มี damage ติดไปด้วยนะคะ โปรนนท์
มีระเบิดอยู่นะครับรวมไปถึงโมโรตอฟครับตรงนี้จะเช็คเคลียร์หรือเปล่าครับแต่แน่นอนครับ ไอ โอ Legend เนี่ยเขาก็ต้องรอกันก่อนแล้วเจมไปเปิดทางด้านของโรนัสไมล์ล่วงไปครับโมโรตอฟมาต่อครับ สอง เจ ไปแล้ว สอง จี มาแล้ว jacob ครับสวนหายเลยครับเจมครับเอาละครับ trade กันมาคนละหนึ่งน็อกครับตรงนี้โดนทางด้านของออบิทยิงคอใส่มาด้วยเกียร์อาร์ถอยลำบากเกียร์อาร์ถอยลำบากถอยลำบากมากลุ่มทางด้านของดิโอไปและกลุ่ม double knock มาทางของอับดุลไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันจัสโมเมนต์ไปปิดงานของโรนัสไมล์ไปสุดท้ายเรียบร้อยเป็นริวจุกปิดงานกลุ่มแอคแท็กออลราวจบอันดับที่สิบสี่ไปครับริวจุกรอช่วยอับดุลอยู่ช่วยได้หรือเปล่าตรงนี้ครับไหลลงมาเนินตามมาก่อนแล้วมาแล้วดักแม่วัดระยะตลับเมตรมาปาไปก่อนหนึ่งลูกเซตย่อยๆลงแหลกพอด้ีมี
โอ้ โอ ย
damage ติดมาแต่ว่าขึ้นตัวลอยก่อนไม่ได้ เจ เค อาร์ แซไป double knock มานะของปอเชลงถึงซิกแซกครับอีกหนึ่งสองคนเลยครับอับดุลไหลใต้ไปและได้ไม้มาจังหวะนี้ jacob jacob ติดใจ jacob ติดใจอยู่ยังไม่จบกับริวจูเลยครับ
เอาไงเร็วจุกได้จุกแล้วนะคะแต่ระหว่างนั้นโยชิมิบุรีค่ะไปเจอกับทางฝั่งของชาร์เปอร์ได้ไปเลย double kill มาตรงนี้ค่ะแล้วออบิทสุดท้ายแล้วเร็วจุกจุกไม่สำเร็จไปปิดงานโดยกราเดียนค่ะสองสมพงษ์ปิดไปออบิทจบอันดับที่สิบสามค่ะแล้ว jacob เอารถไปอ๋อไม่รู้รถไหลหรือเปล่าไปชนทางของลาเต้ค่ะ reset กันกลับขึ้นมา
โอ้ชนดังอักครับทำบังเกอร์ก่อนตอนนี้ครับสำหรับทางของ MiTH สถานการณ์พวกเขาพื้นที่มันค่อนข้างโล่งไปหน่อยแต่ว่าบ้านภาษีดีๆ เอฟ ดับเบิลยู รอรับแรงกระแทกครับคุณผู้ชมครับถ้าแบบนี้ชาร์เปอร์ไปเล่นก็เรียกว่ายุ้งฉางได้อยู่นะสองคน เออ
โอ้แต่ลำบากอยู่นะดูจากทำเลแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังดีค่ะอยู่ในวงเฟสต่อไปนะคะแบบนี้ อี อารีนา ทำเลของเขาก็ต้องเคลื่อนที่เข้าวงนะคะเช่นเดียวกับ
อืม
Purple Mood แต่ว่ามันน่าจะเคลื่อนที่ลำบากเลยแหละสำหรับวงแบบนี้ค่ะเพราะว่าไปบีบตรงที่ราบ
ใช่ครับแหมแล้วทีมที่เหลือเนี่ยจะเข้าตรงไหนครับแน่นอนแหละอย่างที่ผมบอกอะ เอฟ ดับเบิลยู รอรับแรงกระแทกครับ ถ้าไฟบ้างของ เอฟ ดับเบิลยู ได้ก็ถือว่าดีแต่ว่า E Arena เลือกจะไปที่ยุ้งฉางของชาร์เปอร์มงเข้าไปแล้วตรงนี้แหละเข้ามาเอาละครับผมใส่แน่นอนในสมองมาตรงนี้เรียบร้อยแม็กโซนัสตอนของแซมนิ่งลงไปยังไงวนอยู่วนอยู่มาซิซี่เทนะของแม็กโซนัสลงไปสุดท้ายเรียบร้อยซิซี่
นั่นไง เอ้า เฮ้ย
double kill ปิดงานชาร์เปอร์อีสปอร์ตจบอันดับสิบสองเลยครับ
โอ้โหเป็นปริมาณคนที่มากกว่านะคะสำหรับทางของเอรีนาค่ะเลยปิดงานไปได้แต่ว่ายุงฉางตรงนี้ยังไงฉางแตกหรือเปล่าวะมรณะกันเลยทีเดียวค่ะเหลือกันอยู่สองคนเคเอ็มในที่นายอีกหนึ่งนะแต่ว่าเลือดกระพริบกระพริบแล้วต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนค่ะ
โอ้โห โอ้โหนอนก่อนนอนก่อนที่ราบราบลุ่มเหลือเกินมาบานาน่าวันตัดน็อกซิซี่ไปเอาครับโปนนครับ
นั่นไง
สอสมพงษ์อีสปอร์ตอาตามมาไปบินบาใส่แล้วของ jacob มาล่วงไปเหมือนกันครับ headshot มาด้วย เอส เค เอส แล้วครับผมรถไหลมาจังหวะนี้เคลียร์ยางไปก่อนแล้วดีดีเอไหลมากันทางของ เอ็ม เอส ชลบุรีครับจังหวะนี้
อืมต่างฝ่ายต่างรอนะคะตรงนี้เป็นศึกโซนขวาของวงกันบ้างค่ะระหว่างนั้นทูเคซี่นี่ไงทีมกันต่อยุ้งฉางแล้วเปิดไปเรียบร้อยเลยเจกาไปโชว์จากฝั่งของเคมในที่นายค่ะสุดท้ายแล้วเจมซี่ไปโดนน็อกมาจากโดนซ้ำจากฟักคิวคิวช็อปเปอร์ได้อันเดอร์กาวกันไปอะพอสไปได้ทางของโอมิเกอร์ซิตี้ซ้ำ
โอ้ โห
เจ เค อาร์ แล้วพอสค่ะโดนน็อกมา คืนมาบ้างเนี่ยโอ้โหคิวฟีดขึ้นมายับยับเลยฮะอ่านแทบไม่ทันแล้วตอนนี้สุดท้ายเป็นอิวนายค่ะโดนปิดงานไปจบอันดับที่สิบเอ็ดจากทางฝั่งของ E Arena แล้วก็ สี่เจ็ด Gaming
แอบวอลปอดก่อนครับพี่นางครับตรงนี้บักกะดิกแต่ทางของไอบาสล่วงไปเหมือนกันวาซาบิได้น็อกมาจากสกรีนครับผมตรงนี้มาจ็อบแจ๊บเทรดด้านของวาซาบิไปเหมือนกันอาตมาโดนน็อกจากของการเดียนครับแล้วโอปอนเซตเนตใส่บากาลิกล่วงไปจังหวะนี้ไหลเข้ามาโยชิมิบุรีโยชิมิบุรีปิดงานไปอีอารีนาจบอันดับที่สิบครับแหมไปปิดด้านของซิซี่ไปมาแบบต่อเนื่องเลยตรงนี้แหมวอร์มปอดกันก่อนนะคุณผู้ชมครับให้มีน้ำพักก่อนแป๊บหนึ่งติ๊กเกอร์แต่ด้านของอาตมาออกเกมไปเหมือนกันจูริโอแต่ด้านของคิมิตี้ล่วงไปแล้วบากาลิกโดนซ้ำเกมไปแล้วลากยาวมาจังหวะนี้ปีเตอร์แมทปิดงานอิงไปดีดีเอสปอร์ตจบเก้า
อุ้ย โอ้โหแล้วเหลืออยู่แปดทีมยี่สิบเจ็ดชีวิตนะคะในตอนนี้อ่ะยุ้งฉางตรงนั้นครองโดย Purple Moon นะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าแล้วเป็นแมตรงนี้ไปโดนทางฝั่งของจ็อบแจ๊บค่ะสวนน็อกมาเหลือกันเท่าไหร่ฮะ เอ็ม เอช ดี สี่คนครบแต่ว่าแวมไพร์เนี่ยมีปัญหาน็อกไปอยู่สองคนค่ะ
ไล่เคลียร์ซ้ายก่อนครับ เอ็ม เอส ชลบุรีตรงนี้ครับจ็อบแจ๊บปาแฟดใส่ด้านหน้าไปครับและ reset ขึ้นมาได้ไหมไม่ได้ โอ ทู สเกิร์ตตัดหน้าของโอปอลลงไปเหมือนกันแล้วซ้ำหน้าของไอบาสออกเกมไปอีกหนึ่งเหมือนกันอ่าครับสี่เจ็ดเกมมิ่งกลางติดเครื่องมา โอ ทู สเกิร์ตซ้ำปีเตอร์แมทอีกหนึ่งฮะ
อือหือศึกโทนส้มนะคะแบนลี่ได้โปนนกันมาค่ะแล้วตรงนี้แวมไพร์จบเลยระดับที่แปดนะคะโดนปิดงานไปจากทางฝั่งของจ๊อบแจ๊บค่ะโปนนได้ทางฝั่งของไทยโอ้โหเซตเน็ตตามตัวเองจากเกมไปทิกเกอร์ได้แบนลี่ไปค่ะแล้วกาเดียนค่ะไปโดนน็อกมาสุดท้ายเป็นทางของ ไอ โอ ดี เซนโดนปิดงานไปจากทางของสอสมพงษ์อีสปอร์ตนะคะโดยทางของโอมนั่นเอง
ใช่ครับแหมพี่น้ำตื่นเลยนะ kill feed รัวๆแบบนี้มาบานาน่าวันแล้ววงกระจะอัปเกตอัปอัปเดตต่อเนื่องไปใน phase ที่หกเลยครับผม MiTH อยู่ได้นะด้านซ้ายแล้ววงดีขึ้นไปด้านบนหาพวกเขาด้วยเหมือนกันวัฟคิวคิวเซตเนตใส่โอทูสเกิร์ตล่วงไปครับบานาน่าวานถอยหลังกลับมาจะปาระเบิดอีกหนึ่งลูกกระโดดเช็คอยู่ปาไปลูกนี้ย้อยๆปิดกล่องเลยหรือเปล่าเรียบร้อยอีกลูก อ้าวหมดแล้ว
ยังยังยังต้องเดิน้ชาร์จแทนนะแบบนี้แต่ว่าล้อมเข้ามาจากสามทิศทางสี่ทิศทางเลยทีเดียวเจไดยังไงอะขอดาบเลเซอร์หรือเปล่าตอนนี้ออกดาบเซเบอร์ก็ได้แล้วโอ้โหยิงไปก่อนหนึ่งโอทูสเกิร์ตโดนซ้ำต่อเนื่องไปอะชอปเปอร์แล้วเจไดบอกว่าไปเปิดทางของบานาน่าวันแต่สุดท้ายไม่รอดอยู่ดีอะเป็นทางของวับคิวคิวปิดงาน
โอ ย
สี่เจ็ด เกมมิ่งจบอันดับที่หกไป
สำคัญนะตรงนี้ครับ Made in Thailand ครับ MiTH สามสิบ กว่า damage จ่ายเมื่อกี้ดูไม่ทันจริงๆ มา jacob ยังไงจูริโอแต่ด้านของกราเดียนถ้าล่วงไปอีกด้านหนึ่งครับโดนล้อมกล่องปิดกล่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผมสครีแต่ด้านของทิกเกอร์ล่วงไปเหมือนกันจังหวะนี้ขึ้นมาสับเปลากสามไปก่อนสตีลคิวมาจังหวะนี้จูริโอยิงคอสใส่มาเหมือนกันโอไปยิง trade ด้านของสครีไปสุดท้ายเป็นเจ้าแมนปิดงานโอมไปสอสมพงษ์อีสปอร์ตจบห้า
อ้าวเราสี่ทีมตรงนี้ค่ะ ทีมใหญ่ๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดับเบิลยู เอ เอ็ม เอช ชลบุรี MiTH และ Purple Mood ค่ะ comeback กลับมาตรงนี้หรือเปล่าเจคอบไปได้ทางของเต้าแมนไปค่ะ ดักแมนตัดจ็อบแจ๊บต่อเนื่อง เอ็ม เอช ชลบุรีเหลือคนเดียวค่ะ เป็นจูริโอ แล้วด้านนี้โอมได้ไหลตามมาจากสกีด
MiTH มีคนเขาเรียกว่า cheer up ด้วยนะสำหรับ caster นะครับผมดักแมน high ground เนี้ยยิงกดใส่เลยหรือเปล่าครับเบริลคูณสามครับด้านหลังรถน็อกอยู่ครับ jacob พยายามจะลากซ้ำอยู่จูริโอเหลือแค่คนเดียวแล้วครับ เอ็ม เอช ชลบุรีครับ jacob ซ้ำหน้าของเจ้าแม่ไปก่อนครับ เอ็ม เอช ชลบุรีเนี่ยมีอยู่ห้า kill แล้วนะสองร้อยสี่สิบหกแต้มครับ
อืม แล้วคือเป็นอันดับทีมที่ติดกันด้วยนะคะสองทีมนี้ค่ะ ตัดได้ต้องรีบตัดค่ะสำหรับทาง MiTH แล้วเคลียร์จ็อบแจ๊บไปเท่ากับว่าเหลือคนเดียวจูริโอค่ะ
โอ้ยแล้วตารางมีการสลับสับเปลี่ยนครับ MiTH ขยับขึ้นไปชั่วคราวครับตรงนี้ครับสองร้อยเจ็ดสิบหกแต้มครับ
อื ห้า คิว ยังไม่รู้ว่าจะจบอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะคะ เรา เอฟ ดับเบิลยู เอ้า ไปโดนเปิดมาจากยุ้งฉางค่ะ โยชิมุรีตัดทางของวาร์ปคิวคิวเปิดน็อกเข้าไปก่อน ศึกกลางทุ่งฮะ ตรงนี้ไม่มีผักบุ้งเลย
ผักบุ้งหลงเหลงฮะแหมแยกออกมาเล่นคนเดียวนะสำหรับเรื่องของโยชิมิมุรีครับแยกเล่นมา solo play ครับนอนลากมันก่อนตรงนี้ smoke create ไว้ก่อนนะหนึ่งลูก ลุกขึ้นมาเพื่อจะรอเซตระเบิดอีกหนึ่งครั้งนะครับบานาน่าวันครับไหลมาเหมือนกันกำระเบิดปาบานาน่าหนึ่งลูกปาสวนกลับมาเหมือนกันทักทายกันด้วยระเบิดยังไงฮะตรงนี้ครับแล้วไหลมาซ้ายเห็นมาปลายหมวกมาโอ้โหเอ
อืม อุ๊ย
ยู จี เลดดอทแหมไม่ได้ฮะ
อุ๊ย
รีซีไปก่อนครับเออรีไวกันก่อนครับหรือว่าการชุบนั่นเอง
โอ้ แล้วดึงกันตรงนี้เลยนะคะ อ้าว มารอดูบานาน่าวันค่ะ แยกออกมาแบ่งกันชุบคนละคนไป ตัดโมเมนต์แล้วเหลืออยู่ สิบ เท่านั้นนะคะ ระหว่างนั้นบอสเซนค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ ไหลตายไปเรียบร้อย
เพอร์พมูดมาดีเหมือนกันครับเจ็ด kill ตรงนี้ครับแต่ว่าคะแนนต้องขยับแบบอัปเกรดต่อเนื่องมาจูริโอต้องระวังโมโลตอฟไฟมาเข้ากล้องฮะไม่โดนจูริโอตรงนี้ลาเต้เปิดหน้าของโยชิมิบุรีล่วงไปอีกหนึ่งครับมิดอัพแล้วเหมือนกันมาตรงนี้โอ้โหคมๆเลย
อืม เอ้า
jacob ปิดงานจูริโอไป เอ็ม เอช บุรีจบสี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อย่างงี้ยังไง Purple Mood เหลือสอง แต่ว่าโยชิมุรีน็อกอยู่ เจ เค แซ พยายามจะไหลไปชุบนะคะ เอริวขั้นอยู่ตรงกลางอ่ะ นี่ค่ะ ภาพจับให้ดูอยู่ต่างฝ่ายต่างชุบกันนะคะ ตอนนี้อาจจะเป็น สาม สาม สอง ก็เป็นไปได้
โอ้ MiTH ต้องระวังครับ just moment ครับคนแรกก่อนเลยครับที่เหลือไม่ต้องเช็คครับเช็คกระต๊อบหรือว่ายุ้งฉางใกล้ๆก่อนเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดครับต้องมี
อืม
position เล่นด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ดูจาก minimap เนี่ย MiTH control map หรือว่าในส่วนของวงเนี่ยได้อย่างเป็นอย่างดีแล้วนะ
ใช่ อืม จริงค่ะ โอ้ ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ สำหรับพื้นที่ในตอนนี้ของ MiTH ค่ะ แต่เมื่อกี้แอบเห็นตัว
โอ้โห
ออปชันนะ บานาน่าวันเนี่ยมีโอโรท็อปอยู่
ครับ
สี่ ลูก
อืม
อ่า เผาซ้ายไหม ฝั่งซ้ายนี่
โอ้ย
แหม
ลาเต้ต้องระวังนะครับรับคนเดียวหนึ่งต่อสองนะครับ trade เนี่ยหรือว่า transfer ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าโดน trade เลือดมาหนักๆเนี่ยอาจจะเรียกว่า reset ตัวเองไม่ทันนะ
อืม ใช่ค่ะ อาจจะต้องใช้ option ไปก่อนนะคะ แต่ smoke มีลูกเดียวเท่านั้นค่ะ โยชิมุรีค่ะ ฉีกออกมา มีตัวรถนะคะ อยู่ไม่ไกลค่ะ
นั่นคือ phase เจ็ดเนี่ยวง blue zone บีบช้านะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อยๆขยับตามเข้าวงได้นะสำหรับผู้เล่นของ
อืม อุ๊ย
Purple Mood นะครับเอาละดีแบบนี้ครับ เอฟ ดับเบิลยู มา regroup กันแล้วยุ้งฉางสามคนเลยครับ option มีเพียงพอหรือเปล่านะสำหรับทางด้านของ MiTH ครับ
โอ้โห แต่ทำเลดักแมนค่ะ
ไม่มี
แยกแบบว่าอ้อมออกมานะคะฝั่งขวาค่ะ
โอ้
แล้ว อืม เจอนี่ไง พยายามอ้อมมาอ้อมมาอย่างไกลอะ
อืม
พยายามจะมาไฟท์กันอยู่ตรงนี้ โดนยิงสวนมาค่ะ กองฟาง
เคลียร์การเล่นได้ดีครับดีครับที่ไม่น็อกนะครับสำหรับทางด้านของดักแมนครับแล้ว jacob ยิง ขาดนิดๆหน่อยๆตัวละนิดตัวละหน่อยฮะผ่านมาเด็กก่อนเลยครับผมสำหรับทางด้านของ jacob ครับ MiTH
โอ้ แบบนี้คือ Purple Moon นะคะ โดนล็อกจากลาเต้ ยังไม่ได้เข้ามาร่วมไฟท์อะ แต่ก็พยายามจะไหลออกขวามาเหมือนกัน อย่างนี้ เอฟ ดับเบิลยู ไม่ค่อยจะดีค่ะ โดนตึกสองทาง แล้วด้านหลังโดนยิงเคาะมา นี่ไง โยชิมิบุรีพยายามจะเคาะไต่ไปนะคะ แล้วกลับมาฝั่งซ้ายก็มีคนต้องระวังค่ะ ปูสโมกปิดซ้ายไว้ก่อน
มาครับโยชิจะขึ้นรถหรือเปล่าเลยครับผมมิราโดสภาพสมบูรณ์นะครับผม ขึ้นมา เอส อาร์ ยิงคอใส่มาครับลาเต้เซตในก่อนหนึ่งลูกยังไงแล้วรอตัวทานเฟอร์วนออกซ้ายมาเพื่อปิดมุมขวาก่อนนะครับเนี่ยครับแล้วให้ jacob ยิงใส่โยชิมิบุรีครับน็อกไปครับทำได้ดีระเบิดลูกนี้โอ้โหห้อยพาอะไรไม่รู้แต่ว่าเกือบพะโล
โอ้โห แล้วดู option ค่ะ ยังมีอีกนะยังมีอีกนะ
โอ้
แบบนี้ปามาซ้ำได้หรือเปล่านะคะ ที อาร์ แซด ไปน็อกทางของลาเต้มาแล้วค่ะ
โอ้
แล้วปาต่อเนื่องมาเลย smoke ปิดเอาไว้ก่อน เดินหน้าบอกขอแต้มได้ไหมนะคะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ มีอยู่อีกเยอะ jacob ซ้ำทางของยูชิมิรีไปขณะที่ เจ อาร์ แซด ได้แต้มมาจากทางของลาเต้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง
ต้องระวัง เอฟ ดับเบิลยู ครับตอนนี้เขาเรียกว่า เอฟ ดับเบิลยู ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นนะสามคนนะครับแล้ว
ใช่
เจ เค อาร์ ขึ้นมาโอ้ยดักแมนเกือบไปเหมือนกันครับดีครับหลุดวืดวืดไปหนึ่งนะ
เออวืดๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้กับวงเฟสสุดท้ายค่ะ
ครับ
ระบุมาแต่มันดันบีบออกมาฝั่งซ้ายล่าง อย่างเงี้ยคือ Purple Mood ยังคงพออยู่ได้ต่อนะคะ เอฟ ดับเบิลยู เอ เนี่ยก็สวยๆไปกลายเป็น MiTH ที่ต้องเคลื่อนที่เข้ามาแทน
อ่าวงก่อนสุดท้ายนะครับเฟสแปดนะครับเพราะว่าวงสุดท้ายถูกต้องเพราะเฟสเก้าไม่มีวง
อืม
play zone ให้เล่นแล้วนะครับจะเข้าจู่อ่าเข้าสู่เข้าจู่เฉยเข้าสู่จุด center ของเฟสที่แปดเออ
ใช่ ถูกค่ะ <laughs> ไปหมดละลิ้นเปลี้ยตอนนี้
ครับผมแหม
เออ มารอดูเลยแล้วกันนะคะว่า MiTH จะเล่นยังไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาบริหารจัดการตำแหน่งตัวผู้เล่น แล้วก็การ create space ในการเล่นได้ดีมากเลยนะ
โอ้ตัวแปรครับตอนนี้ Purple Mood ครับจะทำเขาเรียกว่าสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับ เอส ดับเบิลยู ได้มากน้อยแค่ไหนเลยครับ ส่วน MiTH ครับต้องใช้เขาเรียกว่ากองฟางให้เป็นประโยชน์นะตอนนี้ครับเพราะว่าด้านหน้าของเขาค่อนข้างโล่งเลยครับแล้วจุดของ เอฟ ดับเบิลยู อยู่เนี่ยเหมือนจะเป็นจุดที่ว่าอยู่สูงกว่า MiTH เล็กน้อย
อืม ค่ะ
นะครับใน position ของเขานะครับเนี่ยฮะ
อ่ะ รอจังหวะในการไหลนะคะ ตอนนี้คือรอไปพร้อมๆกับวงค่ะ option สำคัญมากๆค่ะ ในจังหวะนี้แล้ว โอ้โห jacob ค่ะ grenade สี่ลูก smoke สี่นะ มี Molotov อีก
ผมว่าเขาต้องคิดยังไงก็ได้ให้แบบว่าได้ได้ไก่อะ สำหรับ MiTH นะครับผมว่าตอนนี้ผมว่าคะแนน
อืม
real time เขาไม่ได้ดูหรอกคะแนนแบบว่าณปัจจุบันเขาคงไม่นั่งนับเลข
อ่า อ่าอ่า
ว่าเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ต้องการปิดไก่นี้ให้ได้ก่อนนะครับ เจ เค อาร์ แซด ครับตรงนี้สร้างความปั่นป่วนได้ option มีนะครับผม grenade สองนะครับผม molotov สี่นะ เอาครับปา molotov ครับเช็คหลังกองฟางกันก่อนครับเกต smoke ซ้ายครับปิดมุมไว้ก่อนนะเล่นขวา เจ เค อาร์ แซด กำระเบิดมาลูกนี้ปาไปก่อนหนึ่งลูกน่าจะไม่ถึงอ่ะ
อืม อีกนิดนึงค่ะ เจ็บนิดๆนะ แล้วตรงนี้คือ คือ เอฟ ดับเบิลยู อ่ะต้องระวังทางของ Purple Mood ด้วย เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะโดนเข้าหลังได้
เก่านะเมื่อกี้นี้เจ็บนิด
คุณก็เก่าไป
ๆนะครับผม
<laughs> คนอื่นเขาไม่คิดเป็นเพลงนะเนี่ย
เออ jacob เดิน jacob เดินใช้จังหวะอาศัยให้เป็นประโยชน์เฮ้ยซ้ายมีหนึ่งเคลียร์ซ้ายก่อน
โอ้
เคลียร์ซ้ายก่อนปาระเบิดไปลูกนี้หวังผลได้โฮอิน
ย โอ้โห
ดึงสลักก่อนไปสองวิ
โอ้อินซีโร่เนี่ยยังไม่ถึงแต่ลูกนี้มานี่ไงทั้งยิง
โอ้โห
ล้ม สวยพี่
ทั้งระเบิดแล้วสุดท้ายเป็นดักแมนนะบอกว่าช่วยยิงซ้ำให้ค่ะจนเมนโดนน็อกไปแต่ขอบเดินหน้าต่อด้วยกรอซ่าข้างหน้ามีอีกสองคนเพราะมูดปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนนะคะเคลียร์
เฮ้ยอยู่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 ตรงนี้อยู่นี้แจ้งดิไอ้นัทอยู่นี่อยู่นี่
เอส ดับเบิลยูก่อนค่ะ
jacob เอาให้หรือเปล่า jacob กรอซ่าส่งพลังรอทานเฟอร์อยู่เช็คซ้ายแยมโรไม่เจอนอนดีกว่าเฮ้ยตรงนี้รอก่อนรอเพอร์เพอร์มูดเล่นนะครับตรงนี้น่าจะรู้แล้วครับดักแมนถูก blue zone อยู่มาดักแมนได้หลายแต้มของจัสโมเมนต์ไปเดินเข้ากองฟางก่อนไหมแล้วมา
เฮ้ยมันหัวมือทางขวา ตรงนี้ตรงนี้ สองตัวเลยสองตัวเลย
trade กันไปคนละหนึ่งแบบนี้เป็นเรื่องดีๆเรียบร้อยมือที่สามอะไรก็หวานเสมอเรียบร้อย Made in Thailand เก้า
แก เดี๋ยวผมไกล
kill เลยครับ
เฮ้ย อย่างงี้กูก็แอคดิแอค